Cat Bond หรือ Catastrophe Bond นะครับก็คือตราสารหนี้ภัยพิบัตินะครับซึ่งเป็นหลักทรัพย์ประเภทหนึ่งที่เชื่อมโยงกับความเสี่ยงด้านประกันภัยนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกว่า Insurance Linked Security หรือตัวย่อคือ ILS ซึ่ง ILS นะครับก็คือเครื่องมือประเภทหนึ่งที่ทางบริษัทประกันภัย หรือบริษัทที่รับประกันภัยต่อเนี่ยสามารถจะใช้เป็นตัวโอนความเสี่ยงด้านประกันภัยไปยังนักลงทุนได้นะครับซึ่งนักลงทุนในฐานะผู้รับความเสี่ยงก็จะได้เป็นผลตอบแทนแลกกันมา พูดง่ายๆนะครับแทนที่บริษัทประกันภัยจะเก็บความเสี่ยงกับตัวเองไว้ทั้งหมดเนี่ยเขาก็สามารถที่จะบริหารความเสี่ยงตัวเองโดยการตัดความเสี่ยงบางส่วนออกมาขายให้กับนักลงทุนได้ด้วยนะครับซึ่งนักลงทุนส่วนใหญ่ที่รับซื้อความเสี่ยงในด้านประกันภัยแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นกองทุนอย่างกองทุนบำเหน็จบำนาญนะครับหรือพวก hedge fund ต่างๆนะครับในการกระจายความเสี่ยง ซึ่ง Cat Bond นะครับก็จะมีเงื่อนไขว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ด้านภัยพิบัติที่รุนแรง อย่างเช่นเกิดแผ่นดินไหวนะครับเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับหรือเกิดเหตุการณ์เฮอริเคนต่างๆเนี่ยทางบริษัทประกันภัยก็จะสามารถที่จะนำเงินลงทุนเนี่ยที่ระดมทุนได้เนี่ยเป็นค่าสินไหมทดแทนให้กับบริษัทประกันภัยได้ ซึ่งเราสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 สถานการณ์กว้างๆนะครับ สถานการณ์แรกก็คือว่ากรณีที่นักลงทุนลงทุนระหว่างสัญญาของ Cat Bond เนี่ยแล้วไม่เกิดเหตุการณ์ด้านภัยพิบัติเลยเนี่ยสิ่งที่จะได้กลับมาก็คือว่าเป็นเงินต้นพร้อมผลตอบแทน ส่วนสถานการณ์ที่2นะครับถ้านักลงทุนลงทุนแล้วเนี่ยเกิดเหตุการณ์ด้านภัยพิบัติระหว่างทางนะครับก็อาจจะมีกรณีที่นักลงทุนต้องเสียเงินต้นบางส่วนหรือทั้งหมดนะครับถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ด้านภัยพิบัตินั้นเนี่ยมีระดับความรุนแรงเข้าเงื่อนไขของตามอายุสัญญาในกรณีแบบนั้นเนี่ยเงินลงทุนก็จะต้องเอาไปชดเชยกับทางบริษัทประกันที่เขาต้องรับผลสูญเสียจากเหตุการณ์ภัยพิบัตินั้นๆ